สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์วันที่ 18 เมษายน 2025 เป็นวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสมัยก่อนเราเรียกวันศุกร์พระตายนั่นเองนะครับวันนี้ก็ถือศีลอดอาหารนะครับตามข้อกำหนดของพระศาสนจักรแต่ให้เราได้ทำด้วยชีวิตทำด้วยจิตใจจิตอารมณ์ที่แท้จริงนะครับไม่ใช่เพียงทำเพราะเป็นกฎบทบัญญัตินะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ วันนี้เองพิธีกรรมวันนี้ก็จะเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นด้วยเราไม่มีมิสซาแล้วนะครับบอกแล้วตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ภาคเช้าก็ไม่มีนะครับเราก็จะรอถึง ภาคบ่ายก็จะมีพิธีระลึกถึงมหาทรมานของพระเยซูเจ้าแล้วก็มีพิธีนมัสการเขน แล้วก็มีพิธีอ่านพระมหาทรมานนมัสการกางเขนและก็รับศีลมหาสนิทซึ่งได้เตรียมไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานคือวันพฤหัสนะครับสำหรับที่จะรับกันในวันนี้วันนี้สิ่งสำคัญก็คือพระมหาทรมานของพระองค์ที่ถูกจับเราจะฟังในบทอ่านในประวัติศาสตร์ที่มีคนอ่านให้ฟัง 2-3 คนที่จะอ่านให้ฟังและก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่การสิ้นพระชนของพระองค์บนไม้กางเขนและถูกฝังไว้ในคูหานี่คือสิ่งสำคัญ วันนี้มีตอนหนึ่งที่เป็นคำสอนของนักบุญยอห์นคริสโสมพระสังฆราชได้พูดไว้นะครับ พูดถึงช่วงหนึ่งบนกางเขนนั่นเองมีน้ำและพระโลหิตไหลจากสีข้างของพระองค์ลูกที่รักอย่าผ่านธรรมล้ำลึกนี้ไปเฉยๆจงมาหาความหมายที่ซ่อนเร้นอยู่ในนี้ข้าพเจ้าอธิบายให้ท่านฟังได้กล่าวมาแล้วว่าน้ำและพระโลหิตนั้นเป็นรูปแบบศีลล้างบาปและศีลมหาสนิทพระศาสนจักรได้เกิดมาจากศีลศักดิ์สิทธิ์2ประการนี้จากศีลล้างบาปน้ำชำระล้างนี้ก่อให้เกิดการเกิดใหม่และฟื้นฟูโดยทางพระจิตเจ้าและจากศีลมหาสนิทเพราะรูปแบบของศีลล้างบาปและศีลมหาสนิทไหลจากสีข้างของพระองค์จากพระสีข้างนี้พระคริสต์เจ้าได้ทรงปั้นแต่งพระศาสนจักรดุจดังพระองค์ได้ทรงปั้นแต่งเอวาจากสีข้างของอาดัมโมเสสได้บอกเรื่องนี้เมื่อท่านเล่าประวัติของมนุษย์คนแรกโดยให้อาดัมร้องว่ากระดูกจากกระดูกของฉันและเนื้อจากเนื้อของฉันพระเป็นเจ้าได้ทรงเอาซี่โครงจากสีข้างของอาดัมมาปั้นแต่งเป็นหญิงฉันใดพระคริสต์เจ้าก็ได้ประทานพระโลหิตและน้ำจากพระสีข้างของพระองค์ปั้นแต่งพระศาสนจักรฉันนั้นพระเป็นเจ้าได้ทรงนำซี่โครงของอาดัมออกมา เมื่อเขาหลับสนิทเช่นเดียวกันพระคริสต์เจ้าได้ประทานพระโลหิตและน้ำแก่เราเมื่อพระองค์หลับสนิทแล้วท่านเข้าใจหรือยังพระคริสต์เจ้าได้ทรงรวมเจ้าสาวของพระองค์กับพระองค์อย่างไรและพระองค์ทรงประทานอาหารให้เรารับประทาน เราเกิดและเราเลี้ยงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวกันสตรีเลี้ยงลูกของตนด้วยเลือดและน้ำนมของตนฉันใดพระคริสต์เจ้าทรงเลี้ยงผู้ที่พระองค์ทรงประทานชีวิตด้วยพระโลหิตของพระองค์โดยไม่ขาดสายเลยฉันนั้นครับพี่น้องเราก็ทราบดีในบทมหาทรมานวันนี้เราก็จะได้ฟังว่าที่นั้นเองขณะที่พระองค์ถูกตรึงกางเขนนั้นกล่าวถึงน้ำโลหิตและน้ำที่ไหลออกมาจากสีข้างของพระองค์เราจำได้นะเมื่อพระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนนั้นทหารคนหนึ่งก็เอาหอกแทงสีข้างของพระเยซูเจ้าและทันทีนั้นเลือดและน้ำก็ไหลออกมาแล้วตรงนี้เองก็เป็นเครื่องหมายเป็นรูปแบบว่าน้ำและเลือดหรือว่าโลหิตของพระองค์ที่ไหลออกมานั่นเองเป็นสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราคริสตชนนั้นเราเลี้ยงพวกเราทุกคนนั้นให้รวบรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็เป็นพระศาสนจักรที่เกิดขึ้นนะครับก็เปรียบเทียบเหมือนกับที่ ในพระธรรมเก่านั้นพระองค์ก็ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาและสร้างอาดัมเอวาด้วยเอาซี่โครงของอาดัมมาทำเป็นเอวาอะไรก็ว่าเปรียบเทียบไปอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วในวันนี้เองสิ่งที่เราคิดคำนึงก็คือการสิ้นพระชนของพระองค์บนกางเขนและณมหาทรมานของพระองค์ที่เราได้รับฟังจะรับฟังเย็นนี้นั้นก็เป็นพระทรมานที่เราทุกคนจะรำพึงและก็คิดถึงพระความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์มีต่อเราเมื่อประมาณ10กว่าปี20ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเกือบ20ปีแล้วที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องนึงใช่ไหม The Passion ก็คือเรื่อง ที่ประวัติพระเยซูเจ้าขณะที่ถูกตรึงกางเขน ในที่ก็สร้างโดยเมล กิบสันนั้นก็เป็นภาพยนตร์ที่เลื่องลือโด่งดังและทำรายได้ไปทั่วโลกนะ เพราะได้ใช้เวลา แห่งมหาทรมานของพระเยซูนั้นแล้วก็มาทำและใครที่ดูภาพยนตร์ตรงนี้เราก็จะรู้ว่าพระเยซูเจ้าก็ รับทรมานจริงๆแล้วก็รับทรมานแบบที่ไม่มีใครมนุษย์ไหนในโลกนี้จะทำอย่างนี้อีกแล้วนะครับก็เป็นความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงมีต่อเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราได้ เข้าใจดีๆพิธีกรรมวันนี้ก็จะเป็นพิธีระลึกถึงพระมหาทรมานการสิ้นพระชนม์ของพระองค์และการถูกฝังอยู่ในคูหานั้นขอให้เราได้เข้าใจและได้เชื่อมั่นและได้เป็นหนึ่งเดียวในความทุกข์ยากในมหาทรมานของพระองค์ให้เราได้สิ้นชีวิตกับพระองค์ในที่นี้หมายถึงว่าให้เราได้ตายจากบาปจากความไม่ดีจากความเป็นมนุษย์ที่มีโลภมีโกรธมีหลงของเราและก็ถูกฝังไว้ในคูหาเช่นเดียวกันเพื่อเราจะได้ กลับเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ในวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนั้นก็ขอให้เราได้ เข้าใจนะครับถึงเรื่องราวต่างๆในพิธีกรรมวันนี้ติดตามพิธีกรรมในวันนี้อย่างดีเราจะ นมัสการกางเขนเป็นเครื่องหมายภายนอกเราจะมีรับศีลมหาสนิทด้วยซึ่งได้เตรียมไว้แล้วศีลมหาสนิทนี่เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ขอพวกเราได้ร่วมพิธีและก็อย่าพลาดที่จะติดตามพิธีด้วยความเชื่อความศรัทธาอย่างแท้จริง ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรมานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด